สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปส่องดราม่าร้อนๆ ที่เกิดขึ้นในงานประกาศรางวัลใหญ่สุดๆ ของเกาหลี อย่าง Blue Dragon Series Award สองพันยี่สิบห้า ที่จัดไปหมาดๆ เมื่อวันที่ สิบแปด กคที่ผ่านมา ซึ่งจริงๆ งานก็ปังนะ พรมแดงเลิศ แฟชั่นเอย นักแสดงเอย คือตื่นตาตื่นใจไปหมด แต่มันก็มีหนึ่งช็อตหลุดที่กลายเป็นดราม่าทันที เจอกันอีกแล้วกับพี่สาวเล่าข่าวจากช่อง MyEventDiary หนึ่งหกแปด วันนี้เราจะพาไปส่องดราม่าที่ทำเอาทัวร์ลงกลาง ไอ จี พิธีกรตัวพ่อในวงการบันเทิงเกาหลี อย่างจุนฮยอนมูกันค่ะ เมื่อระหว่างการประกาศรางวัล Popular Star Award จู่ๆก็มีโมเมนต์จุนจุนค่ะ เพราะชื่อผู้ชนะคืออีจุนฮยอก แต่ดันเป็นอีจุนยองที่เดินขึ้นเวทีไปแทน ซึ่งก็เข้าใจได้ค่ะ เพราะชื่อมันคล้ายกันจริง แล้วในฮอลล์เสียงก็อื้ออึงมาก แต่อีจุนยองเขาน่ารักมากนะคะ พอรู้ตัวว่าขึ้นผิด เขาก็รีบยกถ้วยไปส่งให้อีจุนฮยอกเองเลย แถมยกมือไหว้ขอโทษแบบนอบน้อมสุดๆ คือมันเป็นโมเมนต์ที่น่าเอ็นดูมาก ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยจริง ๆ แต่ว่าจุดที่กลายเป็นปัญหาคือคำพูดของพิธีกรหลักของงาน จุนฮยอนมูค่ะ ซึ่งตอนที่แก้สถานการณ์ พี่จุนพูดติดตลกประมาณว่า อีจุนยองก็เป็นดาวที่ได้รับความนิยมเหมือนกัน แต่ปีนี้อีจุนฮยอกเป็นดาวเด่นที่สุด ผมควรออกเสียงให้ชัดกว่านี้นะครับ ฟังดูเหมือนจะเบาๆนะ แต่บางคนฟังแล้วไม่โอเคเลยค่ะ เพราะเขารู้สึกว่าจุนฮยอนมูเอาความผิดพลาดของอีจุนยองมาล้อบนเวที มันเหมือนย้ำจุดอาย หลังจากจบงานบอกเลยว่าทัวร์ลง ไอ จี จุนฮยอนมูรัวๆค่ะ บางคนก็เขียนเลยว่า จอนฮยอนมู ขอโทษสังคมรอบที่ ร้อย แล้วมั้ง ไม่เคยสำนึก คุณไม่ควรเล่นมุกกับความผิดพลาดแบบนี้ มันทำให้อีจุนยองอับอาย ฟาดแรงไม่พัก ชาวเน็ตบางกลุ่มยังย้อนประวัติจุนฮยอนมูอีกว่า เคยมีประเด็นเรื่องการพูดไม่เหมาะสมมาก่อน แล้วนี่ก็เหมือนเป็นอีกครั้งที่เขาจัดการสถานการณ์พลาด สุดท้ายนี้ก็ต้องรอดูว่าทางจุนฮยอนมูจะออกมาเคลียร์ยังไง จะมีคำขอโทษ หรือชี้แจงเพิ่มเติมไหม เพราะตอนนี้กระแสก็แรงเอาเรื่องอยู่ค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ พี่สาวเปิดคอมเมนต์ไว้รอเมาส์กันเหมือนเดิม